Good morning Guten Morgen 你好 你好 こんにちは こんばんは สบายดีป่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวยครับพี่น้องครับ ผู้หมวดอู๋รู้ทางรวยช่วยเตือนภัย ระวัง เงินท่านจะออกจากกระเป๋า ถ้าเฝ้าไม่ดี เพราะมีผีพนันเยอะแยะเลย ผีพนันตัวนี้ก็คือเว็บพนันนะครับ เว็บพนันเยอะแยะเลย เพราะนั้น พี่น้อง หลายๆคนที่รู้อะไร รู้หารู้เจ็บรู้ใช้รู้ขยายดอกผล หรือบางคนเขาเรียกว่า พอได้สตังค์มาแบ่งเป็น ที่บอกว่าเป็น4ส่วน ใช้หนี้ฝังดินทิ้งน้ำให้ศัตรู พี่น้องไม่ได้แบ่ง ทำไมไม่ได้แบ่งครับ พี่น้องหามาบางคนไปเลยครับ เอาไปทิ้งน้ำหมดเลย เอาไปทิ้งเหวหมดเลย นี่แหละถ้าเรียกว่าคุณไม่ได้แบ่ง ถ้าคุณไม่ได้แบ่งแสดงว่าคุณทำอะไรครับ พี่ๆน้องๆทำอะไรครับทำผิดเงื่อนไขไง เงื่อนไขการจะเดินทางเข้าสู่การเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทีนี้ก็กลายไปเลยครับ เอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งเหวหมดเพราะอะไร เพราะเว็บพนัน เยอะแยะเลยครับพี่น้อง มันไม่แพงหรอกผู้หมวด มันบาท2 บาทหนึ่งบาท2 บาท50 ตังค์ก็เงินนะครับ นะ เอาทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะผู้หมวดนี่ครับหลักฐานเลย พนันออนไลน์ เห็นไหม เยอะแยะเลยพี่ๆน้องๆสรรหา เว็บพนันพนันนู่นพนันนี้เยอะแยะเลยเอาง่ายๆเลย อย่างอะไรน้ำเต้าปูปลาหรือโอ้ยเยอะแยะ หรือผลไม้เยอะแยะเลยอยู่ในไหน โทรศัพท์มือถือท่านน่ะ ท่านลองพิมพ์เข้าไปสิครับคำว่าเว็บพนันทีนี้ขึ้นเด้งขึ้นมาเลยเต็มเลยทีนี้ มันจะทำอะไร มันก็จะมาดูดเงินพี่ ดูดเงินน้องดูดเงินพี่ๆน้องๆออกไปจากไหนครับ มันดูดไม่ได้ดอกธนูปรากฏใช่มันดูดไม่ได้ถ้าเราไม่กด ทีนี้อะไร เขาก็จะมีอะไรครับ เขาจะเหนือผลประโยชน์ให้ ถ้าฝากเท่านี้ได้เท่านี้ถ้าฝากเท่านี้ได้เท่านี้ เป็นไง พวกบรรดา ผีพนันเข้าสิงทีนี้เป็นไง โอ้ ได้โอกาสเองครับเรียบร้อยครับ บางคนได้มา พักพวกเพื่อนผม ไปกู้สหกรณ์มา สหกรณ์ตำรวจตอนนี้ให้เท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะประมาณ 2.5 ล้าน ประมาณนั้นแหละ พอกู้ได้มาเป็นไงครับ กู้ปกติเขากู้เงินมาเพื่อที่อะไร เอาไปซื้อบ้านหรือไปซื้อรถอะไรต่างๆ หรือไปลงทุนต่างๆ ทีนี้คนคนนี้ เขาเรียกว่าไปหลงเล่นพนันออนไลน์ กู้ตังมา พูดง่ายคือ2.5 ล้านเกือบ3 ล้าน พอเสร็จไปเจอมัน พอเสร็จปั๊บก็ลองไปลงดู ตึงตึงตึงเล่นตอนแรกได้ ดีใจเลยทีนี้ โอ้โห ได้มาพูดง่ายคือ ตกลงเป็นแสนได้มาเป็นล้านดีใจ พอดีใจคุยกับเพื่อนพวกผมเปิดปั๊บแอบไปทีนี้ แอบเข้าห้องน้ำไปเล่นคนเดียว ไม่ถึง3 ชั่วโมงครับ เกลี้ยงกระเป๋าเลยครับ เกลี้ยงบัญชีเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเราเฝ้าไม่ดี ผีพนันมันจะเข้าสิง เพราะฉะนั้นการทำมาหากิน การพนันไม่มีทำให้ใครรวยครับ คนที่รวยคือใครครับ คือคนที่เป็นเจ้าของ คนที่เป็นเจ้า คนนั้นจะรวย เพราะมันมีกฎเงื่อนไขของมันอยู่ กฎกติกาของมันอยู่ มีมากี่ปีแล้วครับ เป็นพันๆปี เป็นหมื่นๆปี ถ้าย้อนหลังที่นครบาบิโลน แถวแถบเมโสโปเตเมียเขาก็มีอะไรสมัยก่อนเขามีการแข่งม้า ทุกวันมีไหมครับ มี ก็ยังมีอยู่ แข่งม้านู่นนั่นนี่ ไพ่ไฮโลเยอะแยะ มีหมด เพราะฉะนั้นครับ ระวัง เฝ้ากระเป๋าสตางค์ของพี่น้องให้ดี ถ้าเฝ้าไม่ดีผีพนันมันจะเข้าสิง สตางค์พี่น้องก็จะหาย ด้วยความปรารถนาดี จากผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยช่วยเตือนภัย <laughs> วันนี้หลายๆท่าน อนุญาต ให้ตังค์ไหลเข้าบัญชี พี่น้องอนุญาตให้ตัวเอง ให้ตังไหลเข้าบัญชี เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ก็ให้เงินล้าน ไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>